สวัสดีครับวันนี้ผมมารีวิวนะครับองค์เสด็จพ่อรอห้าเป็นเนื้อทองเหลือง รมดำนะครับ องค์นี้ สวยงามมากๆนะครับองค์นี้จะไปที่จังหวัดชัยภูมินะครับ ก็เป็นขนาดเท่าองค์จริง หรือว่าเท่าคนจริงนะครับสามสิบนิ้วก็คือวัดรอบเศียรท่านได้สามสิบนิ้วนะครับองค์นี้ งดงามมากๆนะครับเป็นเนื้อทองเหลืองฐานกว้างเจ็ดสิบเซนความลึกเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดเซนนะครับ เนี่ยให้ท่านได้เห็นองค์จริงๆเลยความสูงรวมเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนนะครับสูงถึงยอดบนสุดเลยนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนนะครับน้ำหนักก็ประมาณร้อยกว่าโลนะครับหนักมากนะครับนี่คือองค์เสด็จพ่อรอห้า นั่งบัลลังก์นะครับเนื้อทองเหลืองพ่นทองนะครับ บัลลังก์ท่านคือทั้งองค์ทั้งบัลลังก์ทั้งอะไรพวกนี้เป็นเนื้อทองเหลืองหมดเลยนะครับลวดลายอะไรต่างๆเป็นทองเหลืองล้วนหมดเลยนะครับหนักมากหนักจริงๆนะครับองค์นี้ นะครับเพราะฉะนั้นก็มารีวิวให้ท่านได้เห็นองค์จริงเนี่ยบัลลังก์ของท่านนะครับงดงามมากๆนะครับการจะทำทองเหลืองได้ขนาดนี้นั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ก็อยากให้ท่านได้เห็นเนี่ยเหมือนท่านมาเดินดูด้วยตัวเองไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนยังไงนะครับท่านดูพิมพ์นี้ท่านจิ้มพิมพ์นี้ท่าน ยืนยันชัดเจนว่าตามรูปนี้ตามรีวิวนี้แน่นอนครับท่านได้องค์นี้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้น ทางร้านบุญสังฆภัณฑ์เนี่ยจึงมา รีวิวให้ท่านเห็นจริงๆนะครับเพราะว่าท่านหลายท่านเนี่ยไม่สะดวกนะครับอยู่ต่างจังหวัดอยู่หลายที่อยู่ต่างประเทศก็มีนะครับแต่ว่าอยากจะสร้างเสด็จพ่อรอห้านะครับร้านบุญสังฆภัณฑ์เนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับขอให้ท่านได้สบายใจเนี่ยคนยืนนะครับคนยืนหนึ่งร้อยหกสิบนะครับเห็นไหมว่าขององค์ท่านนั้นสูงถึงยอดแหลมๆประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับถ้าท่านอยากจะสร้างก็ติดต่อได้ที่บุญสังฆภัณฑ์ตามเบอร์โทรและสแกนไลน์ได้เลยครับขอบคุณครับ